ไปแล้วครับตำรวจจราจรผู้ มุ่งมั่นรักษากฎระเบียบ บิดเวฟร้อยสิบ ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พ่อเขา เบิ่งทางเลย
กะว่าจะแดงพอดีครับตอนนี้เขียว
เบิ่งสิบล้อจะเขา ตายจะฟ้องเอง เออสี่หนาปั๊บปั๊บแล้ว สี่หนาปั๊บ
ไอเสียงภาษาไทยโดยเสียงอีสาน
สี่หนา
ไปแล้วครับ
สี่หนารถสิบล้อแล้วเมื่อกี้นี่ สี่หนาไม่ไหวนี่ขั้นนี้ขั้นนี้
ครับคันนี้ครับ
ก่อนรถน้ำมัน
คันนี้
เบิ่งเบิ่งนะ เบาเบา วางนะวางวาง
ห่วย